สวัสดีนะครับผมก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอ realme ห้า ไอ นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันร้อนสั่นกับไพ่ หรือว่าบ้านเพื่อนๆมีไดร์เป่าผมก็ใช้เป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ เพื่อเป่าคลายความร้อนกาว ส่วนตัวนี้ผมใช้น้ำมันร้อนสันเพื่อบ้านใครไม่มีไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็แสะมันเอาออกมานะครับ แล้วก็ขันน็อตให้หมด น็อตพวกนี้จะมีความสั้นและความยาวที่เท่ากันมีอยู่สิบตัวนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เคยซ่อมมาแล้วนะครับ จากร้านพี่ลิขิตโมบายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้เผื่อเพื่อนๆอยากจะทำอะไรนะครับ เครื่องมือครบวงจรนะครับผม ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อนๆลองทักไปถามกันได้นะครับ ผมก็ช่วยโปรโมทเพื่อนช่างด้วยกัน เพื่อนร่วมอาชีพนะครับผม แซะขอบบอดี้นะครับ ใช้เล็บแซะตั้งแต่ถาดซิมขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเอาออกแล้วก็เอาแบตใส่แพแบตออกนะครับ อย่างแรกเพื่อตัดไฟนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็หลุดมานะครับ แล้วแต่บางเครื่องนะครับ อาจจะหล่นแรงกระแทกแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายแพจอนะครับ เราทำการลองจอทุกครั้งก่อนประกอบนะครับผม ถ้าเราได้เปลี่ยนจอนะครับ เผื่อเพื่อนๆดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ ก่อนที่จะซ่อมผมจะบอกไว้นะครับผม ถ้าดูแล้วเราเฮ้ยไม่ใช่งานเรา ผมแนะนำให้ไปทำงานของเราได้เงิน แล้วก็ไปจ้างเขาทำนะครับ เพราะว่างานช่างมีผิดพลาดกันได้นะครับ ผมทำบางทีก็ยังผิดพลาดนะครับ เพราะว่างานช่างมันไม่แน่ไม่นอน บทมันมีปัญหา มันมีได้ทุกเมื่อนะครับ อันนี้ลองจอนะครับ เราลองจอว่าเอ้ยจอไม่มีปัญหาทัดได้อะไรได้ครับ แล้วก็ถอดแบตนะครับ ตัวข้างๆเนี่ยจะเป็นรัดใส่แบตนะครับ มันจะเป็น เอ่อ เหมือนสติกเกอร์ครับ เราก็ดึงแซะมันสองข้าง แล้วก็ดึงแบตเอาออกมานะครับ แล้วก็ดึงใส่แพรตัวนี้จอมันหลุดมาด้วยครับ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดตรงนี้ ถ้ามีเศษกระจกนะครับ ให้เพื่อนๆเอาเศษกระจกออกให้หมด แล้วก็ล้างกาวเก่านะครับด้วยนะครับ กาวเก่า เพราะว่าถ้าเราล้างกาวเก่าไม่หมดเนี่ยครับ การที่เราจะประกบจอเนี่ยครับ มันก็จะไม่สนิทด้วยนะครับ เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ ถ้ามันมีเศษกาวเป็นตุ่มหรือเป็นก้อนเนี่ยครับ การที่เราจะประกอบจอไม่สนิทแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำมันร้อนสันก็เอามาล้างได้นะครับ แต่ก็อย่าให้มันไปโดนหน้าเลนส์กล้องนะครับ หน้าเลนส์กล้องมันอาจจะมัวได้นะครับผม หรือถ้าไม่มีน้ำมันร้อนสันให้ใช้แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้นะครับ เช็ดทำความสะอาดกาวนะครับ ตัวนี้พอเราล้างเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ เราเราก็เอาหน้าจอนะครับ แล้วก็ลองประกบดูว่าหน้าจอมันสนิทไหม ถ้าสนิทแล้วแสดงว่าเราล้างกาวเกลี้ยงนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ที่ว่าจอมันหลุดมานะครับ เศษกระจกมันเลยอาจจะไม่ติดขอบข้างนะครับ ถ้าติดขอบข้างเราก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับ นะครับ มันก็เลยเครื่องตัวนี้ก็เอาออกง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับ แล้วตัวนี้เราลองจอแล้วอะไรแล้วเราก็ ลงกาวนะครับ รอบๆเครื่องเลยนะครับ เอาแค่รอบๆนะครับ ที่ว่าไอ้ตรงขอบนะครับ ที่ในคลิปเลยนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องไปทาอีตรงข้างบนนะครับ เดี๋ยว จอมันจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะขึ้น เป็นเม็ดขาวๆอยู่หน้าจอนะครับ เพราะว่าจอมันมีหนุนๆอยู่นะครับ แล้วก็ใส่สายแพรนะครับ แล้วก็ เป็นตัวล็อกแบตนะครับ ผมเรียกตัวล็อกแบตเพื่อให้มันง่ายนะครับ เพื่อให้มันง่าย คนดูก็จะเออเข้าใจง่ายนะครับผม เออ ดึงมันเข้ามานะครับ ตัวล็อกแบตแล้วกันนะครับ แล้วก็แปะ ถ้าเพื่อนๆมีไดร์เป่าผมก็เป่าความร้อนหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าพอมันเจอความร้อนมันก็ติดแล้วครับ ตรงนี้ครับ เราใช้กาวๆนะครับ หรือว่าเทปเลย ผมนี่แบบนี้เลยครับ ผมก็ต้องทำให้เพื่อนๆ เออ ที่ว่าเฮ้ยเทปใส่ทุกคนบ้าน ก็ต้องมีนะครับ นะครับ บางทีเราจะไปยึดติดเครื่องมือแพงนะครับ เพราะว่าคนดูเนี่ย บางทีอุปกรณ์อาจจะไม่ครบนะครับ ผมก็ทำเป็นแนวทางนะครับผม ตัวนี้ใส่สแกนนิ้วมือนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่บอดี้กลางนะครับผม ปุ่มที่ผมแปะพาเทปนะครับ เวลาเราใส่มันก็จะได้ง่ายนะครับ มันก็จะไม่หลุดนะครับ เพราะว่า ปุ่มอีตรงที่ติดกับบอดี้ครับ มันฉีกหลุดออกมานะครับผม ตัวนี้ก็ใส่น็อต น็อตมันปนกันได้หมดเลยครับ ทุกตัวนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นร้านโทรศัพท์เขาก็ต้องติดไว้ติดรับประกันนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ผมก็ทำเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆ เออดูแล้วทำได้ผมดีใจไปด้วยนะครับ ยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แต่เวลาเราเลือกอะไรเราก็ต้องเลือกดีๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นกาวเก่านะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีกาว กันน้ำนะครับ ก็ใช้เป็นกาวที่ลงหน้าจอไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะใช้เป็นกาว ที เจ็ดพัน แปดพัน เป็นกาวสีดำนะครับผม ถ้ามันไม่มีนะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขอให้มันติดก็พอนะครับ แต่ถ้าเป็นกาวดำเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นเหมือนซีล ซีลลูกยาง ซีลกันน้ำมันเครื่อง กันน้ำอะไรเงี้ย ใช้ได้นะครับผม ไม่มีผิดนะครับ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เหมือน ทั่วๆไปนะครับ เราทำเพื่อเป็นแนวทาง ลงกาวได้เลยครับผม ลงรอบๆเนี่ยครับ ไม่ต้องเทไปเยอะเยิ้มเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็จะ ล้อมกล้องล้อม ตัวสแกนนิ้วมือด้วยกันน้ำนะครับ ให้กาวมันติดติดติดกันเลยนะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ก็ผมก็จะ ติดฟิล์มไปเลยนะครับผม เช็ดให้เกลี้ยง การติดฟิล์มกระจกเนี่ยครับ ก็คือว่าห้ามมีฝุ่น ถ้ามีฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นเม็ดและเป็นฟองอากาศนะครับ เพราะว่าที่ร้านผมนะส่วนใหญ่อะติดฟิล์มอย่างเดียวนะครับ ซ่อมนี่คืองานหลังบ้านเลยครับ ถ้ารีบผมก็บางทีก็ไม่ค่อยได้หลับนะครับ เพราะว่าเครื่องซ่อมรีบๆไปก็ไม่ดี เพราะว่า รถชนยัง รีบๆเนี่ยขับรถไปรีบๆเนี่ยรถยังชนตายห่าเลยครับ อะไรที่รีบก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ก็โอเคก็เสร็จแล้ว ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ